สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ I.M.L นะฮะ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft หนึ่งร้อย วันในโลกที่มีแต่ทะเลนะฮะ ไม่พูดมากนะฮะ เราไปเริ่มกันเลย เข้าสู่วันที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็มาอยู่บนแพนะฮะ ก็เป็นแพที่ใหญ่ใช้ได้นะฮะ แล้วก็มีเบ็ดตกปลาให้เรานะฮะ กับแอปเปิลแล้วก็สมุดของคนสร้างแมปนะฮะ แล้วก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะฮะ มีปลาหลายชนิดเลยนะ ข้างล่างเนี่ย ก็ขึ้นมาตกปลาต่อนะฮะ เพราะว่าวันแรกก็ไม่มีอะไรทำแล้ว นอกจากตกปลาเนี่ยหลังจากที่ผมตกได้ไม้แล้วก็ดินเนี่ย ผมก็เลยเอามาปลูกนะฮะ แล้วผมก็เห็นซากปลานะฮะ กับซาก อี เอ็กซ์ พี ผมก็เลยว่ายไปเก็บสักหน่อยฮะ ของฟรีกลับมารอต้นไม้โตนะ ก็ตกปลารอไปเรื่อยๆ ได้ขนแกะด้วย ผ่านไปสักแป๊บครับ โตแล้วฮะผมก็เลยสงสัยว่าทำไมต้นไม้มันโตเร็วแปลกๆ ก็เลยเลื่อนลงมาดูนะฮะ มีทั้งยี่สิบเนี่ย และ Nothing Speed มันเร็วมากขนาดที่ว่าผมว่ายน้ำไปเก็บอันนี้แป๊บเดียวมันโตแล้วอ่ะ คิดดู เออ เริ่มมืดแล้วแต่ผมยังไม่มีเตียง ผมก็เลยขุดขนแกะจากตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ยืมก่อนแป๊บนึงวางอันที่ได้จากการตกปลาคืนด้วย เดี๋ยวไม่สวย แล้วก็นอนฮะ ตกปลาต้อนรับวันที่สองนะฮะ ก็ตกไปเรื่อยๆเหมือนเดิม วันนี้โชคดีได้สมุดเอนชาร์นะฮะ Feather Falling ถือว่าดี สักแป๊บนึงก็ได้อีกอันนึงฮะ แต่อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วผมก็ได้ตกได้ถังปลานะ แต่ผมก็ปล่อยปลาเพราะผมอยากได้แค่ถังน้ำ แล้วผมก็เตรียมจะลงเหมืองนะฮะ แล้วผมก็ได้เห็น ปลาฉลามตัวใหญ่นะ โหใหญ่มากเลย ถึงมันน่ากลัวแต่ก็มันมันก็ไม่กัดผมก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นเพราะ แมปเขาไม่ดีหรือเปล่า ก็ไม่อยากจะโทษแมปตรงนะ แล้วผมก็ได้เห็นพ่อค้าเร่ร่อนนะฮะ แล้วพอดู เขารับซื้อ เอเมอรัลด์สองบล็อกให้กลายเป็น ประตู ดี เอ็น นะฮะ แล้วผมก็ กำลังจะลงเหมืองแล้ว มืดมากแต่ก็ยังขุดต่อไปนะฮะ เพราะว่าอยากได้หิน ได้จนพอใจแล้วก็ขึ้นมาฮะ มาถึงก็ตอนค่ำพอดีนะฮะ ก็นอนไปเลย เข้าสู่วันที่สามนะฮะ ก็ เจอสิ่งไม่คาดฝันนะฮะ เห็นเหล็กลอยตุ๊บป่องทางนั้นก็เลยลงไปเก็บนะฮะ ของฟรี แล้วมันไม่ใช่แค่เหล็กนะ มันมีทองด้วย ถือว่าดี ถือว่าเยี่ยม แล้วไอเทมวันนี้มันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ พอกดใส่แล้วก็ได้บัฟสุดโหดมานะฮะ หายใจใต้น้ำแล้วก็คอนดูอิต แล้วผมก็ได้ลงมาขุดเหมืองต่อนะฮะ ขุดไปที่ วาย สิบสอง นะฮะ เพราะอยากได้เพชรมาก ก็เจอเหล็กนิดหน่อยนะฮะ ก็ขุดกลับมาบ้าง แล้วผมก็ได้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะตรวจดูอะไรสักหน่อย แต่มันก็มืดพอดี ก็เลยนอนเลยแล้วกัน วันที่สี่นะครับ ผมก็ลงมาขุดเหมืองต่อนะ แต่ว่าผมก็เจอน้องเขียวสุดน่ารักของเรานะ แหม ดีนะผมเห็นก่อนไม่งั้นผมตายแน่เลย แล้วผมก็ได้ขุดหาเพชรยาวๆเลย นี่ขนาดคูณสิบหกแล้วนะ จริงๆอ่ะ ถือว่าขุดนานเอาเรื่องอยู่นะ ขุดไปเรื่อยๆผมก็ได้ยินเสียงลาวานะฮะ ก็เลยขุดข้างบนบ้าง ข้างล่างบ้าง ซ้ายขวาบ้าง เผื่อจะเจอนะฮะ แล้วผมก็ได้เจอเพชรนะฮะ สุดยอด ก็ขุดมานะฮะ ได้แปดเม็ดนะฮะ แหม ขุดมาตั้งหลายนาที แล้วก็ขึ้นมา ต่อตัวขึ้นมาเจอลาวานะฮะ บ่อบ่อลาวา ถือว่าดี แต่แล้วครับ ก็ นั่นแหละนะฮะ ก็ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่ แล้วผมก็ได้ขึ้นมาจากเหมืองนะฮะ ก็ค่ำพอดีเลย ผมว่ามันก็กำลังเช้านั่นแหละ แต่ผมก็กดนอนนะ จบวันที่สี่ วันที่ห้าผมก็ออกมาจัดของนิดๆหน่อยๆนะฮะ เพราะว่ารกไปหมดนะฮะ ตัวผม เก็บแร่เก็บอะไรให้มันเข้าที่นิดนึง แล้วผมก็ได้ลงมาขุดเหมืองต่อนะฮะ แต่ผมก็ได้เจอกับ ซอมบี้วิลเลจเจอร์นะฮะ ก็เลยฆ่าไป แล้วก็มาขุด obsidian นะฮะ เพื่อจะทำประตูนรกของเรา กับโต๊ะ enchant แล้วผมก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆ pickaxe พังก็อันใหม่ แต่ผมคิดว่า วาย สิบสอง มันน่าจะเจอน้อยนะ ผมก็เลยดิ่งลงมาที่ วาย ห้า ดีกว่า เพราะว่าผมเคยขุดที่ วาย ห้า แล้วมันได้เยอะกว่าไง เออ แล้วผมก็ขุดเตรียมพื้นที่นะฮะ เตรียมที่จะขุดเหมืองใน วาย สิบห้า เตรียมเสร็จแล้วก็ขุดนะ ก็เร่งสปีดหน่อย เพราะว่ามัน มันนานอะ ขุดนาน ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งผมก็เจอกับเพชรนะฮะ อีกสี่ก้อนนะฮะ ถือว่าดีแล้วผมก็ได้มาเปลี่ยนทางขุดนะฮะ พอเปลี่ยนทางปุ๊บผ่านไปสักแป๊บ ก็เจออีกนะฮะ เจอเพชร ผมบอกแล้วว่า วาย ห้า นี่มันเจอเยอะ ก็เจอประมาณหกเม็ดนะฮะ หรือเปล่าวะ นี่ตรงนี้ ผมก็มาขุดอีกทางหนึ่งนะฮะ เผื่อว่าจะเจอเพชร แล้วก็เจอจริงๆด้วยฮะ เพิ่งขุดมานิดเดียวเอง กองนี้ก็ประมาณสี่ก้อนเท่าเดิมนะฮะ ถ้าไม่เจอเลยสี่ก้อนหกก้อน ไม่เจอแปดก้อนบ้างวะ แล้วผมก็ได้ขุดมาเรื่อยๆนะฮะ อีกทางหนึ่ง แล้วผมก็เจอว่าแบบมันมีที่สิ้นสุดนะฮะ ก็เข้าใจเลยว่ามันเป็น Minecraft Pocket Edition นะเนาะ สำหรับแพลตฟอร์มมือถืออะไรเงี้ย มันก็จะ render ได้ไม่สุดอะเนาะ แล้วผมก็กลับมานอนนะฮะ จบวันที่ห้า วันที่หกผมก็ได้ขึ้นมาสร้าง ที่ Enchant นะฮะ ก็สร้างไว้ก่อน ยังไม่มี เอ่อ ตู้สมุดหรอก สร้างไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นแหละ เห็นแพมันโล่งๆอะเนาะ ไม่อยากให้มันโล่ง ก็ เป็นแบบลวกๆนะฮะ ขี้เกียจทำ ไม่มีอะไรทำจนต้องมาตกปลาเล่นนะฮะ เรียกว่าตกปลาได้ไหม เพราะมันไม่ได้ปลาเลย ก็ได้บ้างแหละ แต่ได้น้อย แล้วผมก็ลองมาฆ่าฉลามดูนะฮะ ปรากฏว่ามัน drop เพชรนะฮะ แล้วก็ไอ อะไรไม่รู้ฟ้าๆนะฮะ แล้วก็นอน จบวันที่เจ็ด วันที่แปดผมก็ได้สร้าง ประตูไปนรกนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างธรรมดาก็ ทำสะพานต่อไปนะฮะ แล้วก็ ตกแต่งสะพานไปด้วย อะไรอย่างนี้ ออบซิเดียนไม่พอนะฮะ ก็เลยต้องมาขุดเพิ่ม เพื่อความสวยงามนะ ขุดเสร็จแล้ว ขึ้นมามันก็มืดพอดีก็เลยนอนไปเลยนะฮะ จบวันที่แปด แล้วก็มาสร้างต่อให้เสร็จนะฮะ เพราะว่า ต้องการให้เสร็จภายในวันนี้ ขี้เกียจทำต่อแล้ว แหม่สวยจริงๆเลย ฝีมือใครเนี่ย แล้วก็มาจุดนะฮะ จุดไม่ติด จุดอีกรอบหนึ่ง โอเค ติดแล้ว ผมก็ได้ลองเข้าไปดูนะฮะ ว่าผมจะเกิดในจุดที่แย่หรือว่าจุดที่ดีนะฮะ ปรากฏว่าเป็นจุดที่แย่มากนะฮะสำหรับผม แล้วก็ได้สู้กับแกนฮะ เพราะว่าความห้าว ความห้าวเลยนะครับ ทำให้ผมเกือบตายไปรอบหนึ่ง วิ่งหนีหางจุกตูดลงมาเลย ขุดไปขุดมาครับ เจอ Enderman กำลังติดไฟนะฮะ ผมก็ได้ฆ่ามันนะฮะ เผื่อจะได้ไอ เอ้ย เผื่อจะได้ Ender Pearl แล้วก็ได้นะฮะ เพราะโชคดีไง ระหว่างทางกลับบ้านนะผมก็เจอ Nether Fortress ถือว่าดี ไม่รอช้าฮะ ไปสำรวจ แล้วก็จดพิกัด แล้วไอ้กระดูกดำก็มา ยุ่งนะฮะ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ก็ฆ่ามันไป ด้วยความห้าวครับ เลือดน้อยแต่ก็ยังสู้ ก็เจอกับชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงนะ นั่นคือการตาย หายไปหนึ่งชีวิต ตอนนี้ผมเหลือสองชีวิตแล้ว ต้องใช้อย่างคุ้ม ไม่รอช้าครับ พบสายคนหนึ่งก็ เขากะว่าจะไปเอาของคืนนะ เพราะว่าเขา หวงของนะฮะ แล้วเขาก็ตกลาวา แต่ว่าก็ไม่ตายนะฮะ เพราะว่า พบซ่าคนนี้เขาดวงดี แล้วก็ไม่เจอนะฮะ เพราะว่าของมันดีสปาวไปแล้ว ก็กลับบ้าน และผมก็ได้ทำป้ายไว้อะไรให้กับพบซ่าคนก่อนนะฮะ ก็ตาย Nether Fortress เพราะว่า โง่นะฮะ ผมเลยกะว่าจะไปตกปลา ทำให้จิตใจดีขึ้นนิดหน่อยนะฮะ พายไปเรื่อยๆ อยากตกตรงไหนก็ตก แต่ผมลืมไปว่าเกมนี้มีสุดขอบแมป เอ้ย แมปนี้มีสุดขอบ เออ แล้วพอผมกดลงเรือเท่านั้นแหละ ตกนะฮะ ตาย เรียบร้อยเป็นหนึ่งชีวิต เท่ากับว่าตอนนี้ผมเหลือชีวิตสุดท้ายนะฮะ ถ้าตายคือซีรีส์นี้จบ แล้วผมก็ได้มาทำป้ายนะฮะ พบซ่าหนึ่งสองสามหนึ่ง เพราะคนก่อนมันหนึ่งสองสามศูนย์ไง เออ ตาย ตกแมป กากาก ตอนนั้นหัวร้อนมากครับ ด่าแมปเลย เพราะว่า โง่อีกครั้ง แต่ผมก็ไม่เข็ดครับ ผมไปดูสุดขอบแมปอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วผมก็ได้เจอ พี่ยักษ์ใหญ่เมื่อตอนต้นคลิปหรือเปล่า หรือว่าคนละตัว แล้วผมก็เลยกลับมานอน จบวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด ผมคราฟดาบเพชรเพื่อจะไปฆ่าไอตัวใหญ่ๆนะฮะ เออ ไอตัวนี้แหละ อยากรู้ว่ามันจะ drop อะไรนะฮะ ปรากฏว่ามัน drop ของคล้ายๆกับฉลามตัวเล็กนะฮะ แต่จะเยอะกว่า นิดนึง ด้วยความห้าวครับ ไปตีฉลามตัวเล็ก เกือบตาย แต่พบซ่ามันห้าวไม่สุดอยู่แล้ว ก็ไปตีต่อนะฮะ แล้วก็ตาย ชีวิตที่สามก็หายไปแล้ว ด้วยความหัวร้อนนะฮะ ผมก็เลย ตัดสินใจใช้เพลงนี้แม่งเลยนะฮะ แล้วก็เขียนคำนี้ขึ้นมา คือจะติดลิขสิทธิ์ช่างแม่งละ หัวร้อนนะฮะ ก็รอคลิปใหม่ครับคลิปใหม่นะฮะ แต่จะไม่ใช่หนึ่งร้อยวันเพราะว่าผมเล่น Survival อย่างนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะเป็นคลิปแบบ แอดออนโกงๆนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะกับซีรีส์นี้ที่ Minecraft หนึ่งร้อยวันที่เล่นได้สิบเอ็ดวัน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมไปนอนละ เจอกัน